สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แล่นแตร แล่นแตรแต่ตุแลตุแล่นแตร ฟังฟังแน่เพลงแคนลำคองต้องโตตรงเสียงพินโคลแคนตะแลลีแล่นแตร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจร
ผมเตชินครับ
ขณะนี้เราทั้งสองคนยังพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
เว้ ย
จังหวัดหนองคายนั้นจัดได้ว่าเป็นประตูสู่อินโดจีน เพราะนั้นการค้าขายต่างๆนานาในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเกิดเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวจัดได้ว่าเป็นสะพานมิตรภาพแห่งแรก
แห่งแรกครับ
ที่เกิดขึ้น
ถูกต้องและยังมีแหล่งที่2นะฮะก็คือที่จังหวัดมุกดาหารครับ
ครับ
อันที่3นะฮะก็คือที่จังหวัดนครพนมครับ
นั่นแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยของเราและสปป.
สปป.ลาว
ลาว
โอ้ ลำของเอ่ยก่อนนี้เคยมาพลอดกัน โขงงามยามสายันเบิ่งทุกวันบ่มี
ขณะนี้เราทั้งสองคนยืนอยู่บนสะพานมิตรภาพไทยลาวณเวลานี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นหน้าแล้งเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงนั้นน้ำลดหดตัวลงมา
ใช่ครับ ครับ ขอตัว
เราจะเห็นเป็นหาดทราย
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีร้านรวงมาเปิดขายอาหาร ถ้ามองไปมองมานึกถึงประมาณว่าหาดทรายที่พัทยา จากนี้ครับผมจะพาคุณเดินทางท่องเที่ยวหนองคาย
อ่าฮะ
อาหารที่ว่าอร่อย ของที่ว่าเป็นของดีๆของหนองคาย
โอ้
เอาซะแบบว่าคุณจะประทับใจหนองคาย และยืนยันว่าหนองคายเป็นจังหวัดที่น่าอยู่มากๆ เป็นอันดับ 7 ของโลกเลยทีเดียว จังหวัดหนองคายได้รับเลือกจากนิตยสาร Modern Maturity ของสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพ.ศ. 2544 ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับ 7 ของโลก เพราะนอกจากตัวเมืองบรรยากาศจะเงียบสงบแล้ว วิถีชีวิตของผู้คนก็เรียบง่าย ส่วนสถานที่แรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสนั้น เป็นสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเป็นสถานที่สำคัญในอดีตของจังหวัดหนองคายอีกด้วยล่ะครับ ด้านหลังเรานี่ครับนี่เรียกว่าสุลกสถานสถานที่เก็บภาษีในสมัยโบราณซึ่งในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของกรมศุลกากรนั่นเอง
อ๋อ ครับครับ
และทำไมถึงมาตั้งสุลกสถานที่อยู่ในบริเวณนี้
นั่นสิพี่
อันเนื่องมาจากว่าถัดไปนู่นนะฮะนั่นเขาจะมีท่าเรือ
อ๋อท่าเรือ
คือสมัยก่อนยังไม่มีสะพานมิตรภาพไทยลาว
ครับผม
ก็เลยก็จะใช้ท่าเรือในการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนานารวมไปถึงชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็เดินทางข้ามกันเพราะว่าคนไทยคนลาวต่างๆนานาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผม เดินทางข้ามกัน เป็นครับผมภาษี
แล้วอยากรู้ไหมว่าสินค้าต่างๆนานามีอะไรบ้างแหล่งรวบรวมสินค้าหรือที่เขาเรียกกันว่าตลาดอินโดจีนเป็นยังไงเดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่า
เอ๊ะ ครับ ไปเลยพี่
เชิญครับผม ตลาดอินโดจีนหรือตลาดท่าเสด็จตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงบริเวณตัวเมืองเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าในแถบอินโดจีนและยุโรปตะวันออกถือว่าเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของจังหวัดหนองคายภายในตลาดแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างผมว่ารีบเข้าไปสัมผัสกันเลยดีกว่าครับ
นี่อะไรพี่จ๊อบ
อันนี้คือหนังควาย
เขากินกันเหรอ
กินครับก็ปกติบางที่ก็จะเอามาทำเป็นเส้นๆก็มีใช่ไหม
มาเผา
เป็นเส้นเล็กๆนะ
ครับ
คนที่จะกินได้ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะกินได้
ต้องเป็นคนยังไง
ต้องเป็นคนที่ฟันแข็งแรงด้วย
เขาเหนียวมาก
มันจะ
เคยกินไหม
กรอบแกรบกรอบแกรบนิดๆกี่ครั้งหนึ่ง
พี่เคยกินไหม โอ้ทำไมพี่เป็นคนไม่ธรรมดา
กรอบแกรบ
ก็พี่บอกไม่ใช่คนธรรมดาแต่กินได้ พี่จ๊อบนี่อะไรครับ
ข้าวจี
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่คืออะไรอ่ะข้าวเหนียวชุบไข่
ข้าว เหนียวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นข้าวเหนียวธรรมดา
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นสีดำนี่คือ
อันนี้ข้าวดำค่ะ
ข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวก่ำ
เหนียวดำ
ดำ
ค่ะข้าวเหนียวดำ
เอามานึ่งธรรมดานี่แหละฮะแล้วก็มาปั้น
ใส่กะทิด้วยค่ะ
ชุบไข่
ใส่กะทิ
ใส่กะทิด้วยนะแล้วก็ชุบไข่
ค่ะ ค่ะ
ชุบไข่เสร็จแล้วก็ปิ้ง
มาปิ้ง
ค่ะมาปิ้ง
ขายกันเท่าไหร่ครับพี่
10 บาทค่ะ
10 บาท ถามจริงในชีวิตยังไม่เคยสัมผัสเลยเหรอ
อืม ไม่เคยสัมผัสในครั้งแรก
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็เป็นข้าวเหนียวแต่ว่าก็มีกลิ่นแบบ เหมือนทาเนยอะไรเงี้ยแล้วมันต้องจิ้มอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มค่ะถ้าเป็นภาคอีสานเขากินกันจริงๆก็ใส่น้ำพริกปลาร้า
ผมเห็นหมอนขิกมาก็ค่อนข้างจะหลายๆแบบเลยนะแต่อย่างงู้นเนี่ยเป็นทรงที่คุ้นตามากๆ
ใช่ฮะ
แต่พอมาเจอทรงแบบนี้ถึงขั้นอึ้งเลยทีเดียว
อึ้ง
อย่างเห็นแบบนี้ก็เริ่มจากอันนี้ก่อนนะฮะนี่เป็น5ดาวอย่างนี้นี่คือทรงอะไรครับ
มะเฟืองค่ะ
อันนี้มันนอนแล้วมันจะยังไงเข้ามากขึ้นเหรอหรือยังไง
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นทรงอะไรครับ
มะละกอค่ะ อันนี้เป็นทรงรูปมะละกอค่ะ
อ๋อเป็นทรงมะละกอ
แต่เหมือนนะ
เออแปลกเหมือน
เหมือนมะละกออันนี้
ก็จะเหมือนถั่ว
แล้วก็เข้าร
ร่อง่คอพอดี
องคอพอดีอันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
อันนี้ของอีสานค่ะ
ของอีสานบ้านเรา
ของบ้านเรา
ราคาขายเป็นยังไงจ๊ะพี่
ไอใบนี้120
อันนี้ถามจริงๆนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเขาต้องต่อรองราคาเคยต่อรองราคาได้ที่สุดเท่าไหร่เนี่ย
ก็นิดหน่อย 100
นี่
อ่า
เห็นไหม พอเดินเข้ามาปุ๊บในตลาดอินโดจีน ขอให้เข้ามาในร้านพูดคุยกันเถอะ
อ่า
ราคาต่อรองกันได้
ต่อรองได้คุยกันได้
เอาเป็นราคาที่แหมถูกอกถูกใจทั้งสองฝ่ายกันนะครับ
ถูกต้องครับ
อะไรครับ
พี่แจ๊บครับสนใจไหมครับไอติมผัดครับ
ครับผม พี่ชื่อพี่อะไรจ๊ะ
ชื่อเปิ้ล
พี่เปิ้ลพี่เป็นคนหนองคายป่ะ
เปิ้ล
คนยะลา
คนจริงป่ะ
จริงชอบบรรยากาศแล้วก็นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวกันเยอะด้วยใช่มา
คนมาเที่ยวเยอะไหม คนยะลาย้ายมาอยู่ที่หนองคายแล้วตอนนี้เปิดร้านอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวอันนี้กินแค่ซอฟๆเดี๋ยวจะพาไปกินแบบลึกๆอาหารขึ้นชื่อของหนองคายคืออะไร
ใช่
แดงแหนมเนือง
แดงแหนมเนืองไปเดี๋ยวพาไปร้านพี่เปิ้ลเลย
ฝากนี่ ไฟแดง แหนมเนือง
นี่ไง ของอยู่ในมือแท้ๆยังตักกินไม่ได้ดูชีวิต
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช โตโยต้าฟอร์จูเนอร์เหนือใครในทุกมุมมอง สนับสนุนการโคจรโดย เตรียมสมองให้คิดเร็วแม่นยำที่ peptinegenius.com Skin Doctors เวชสำอางจากประเทศออสเตรเลีย โทร 02 620 0333 โรงแรมรอยัลนาคารา จังหวัดหนองคาย โทร 042 422 889
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมและน้องเตชินยังพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรกันอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับ แล้วถ้าเกิดว่ามาที่ร้านแดงแหนมเนืองต้องมาหาคนคนนี้พี่ชายของผมพี่นัทสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหนมเนืองอะไรยังไงมัน
เป็นอาหารเวียดนามอาหารเพื่อสุขภาพถ้ารสชาติของเวียดนามจริงๆเลยนะจะออกจืดๆ
ครับ จืด
แต่ว่าแหนมเนืองของเราเนี่ยฮะ ประยุกต์หรือทำให้เข้ารสชาติกับคนไทย
ครับ
นะฮะมีเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ครับ
นะฮะและที่สำคัญเราเนี่ย ปลูกผักผักสะอาดผักปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพ
เราพาคุณผู้ชมไปเห็นมาแล้วครับว่าการดำรงชีวิตของผู้คนคนหนองคายเนี่ยเขาโชคดีขนาดไหนเขาปลูกผักกันได้ในกลางแม่น้ำโขง
ครับ
ถูกต้อง
เพราะนั้นเขาปลูกมาไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้สารพิษ
ครับ
สารพิษใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องครับ
คุณเคยกินแหนมเนืองแล้วแต่คุณไม่เคยกินเต็มสูบแบบนี้
แบบนี้ไม่เคย
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคนมาทานแหนมเนืองหรือ
เรา ก็แค่แป้งกับนี้
สมมติบางคนชอบอย่างนี้ก็งี้บางคนก็งี้แต่ลองกินแบบเต็มคำดู
อ่า
แล้วจะได้รู้ว่านี่แหละเขาเรียกว่ารสชาติของแหนมเนืองที่แท้จริง
อ้าวอ้ำเลยครั้งนี้
อามเลยทำใหญ่ไม่ต้องไปอายใคร อาม เป็นไง
รู้สึกว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ รสชาติเป็นไงอ่ะ
ครั้งนี้ที่ผมกินแบบเต็มรูปแบบ
ครับ
คือใส่สาระแหน่ลงไปคำแรกก็ได้กลิ่นสาระแหน่เลยครับ
ต้อง เพราะว่าการรับประทานแบบเนืองจริงๆได้อรรถรสจริงคือการห่อแป้งมันทำจะมีรสชาติเค็มๆใบชะมวงก็ออกเปรี้ยวๆมันได้กลิ่นมิ้นท์ของสะระแหน่กล้วยแต่ความมะเฟืองเนี่ยรวมกัน นะฮะแล้วฝาดเปรี้ยวแล้วน้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมของน้ำจิ้มมันเข้าไปอีก
ผมกินนี่ไม่ได้ผมเอานี้มามั่วใส่แทนได้ไหม
ได้
แน่นี่
เอามั่วนี่ใส่ได้
ลองมั่วดูนะลองมั่วดูนะ มวงใส่เข้าไปห่อไว้ เนี่ยลองใส่เป็นเมนูนะสำหรับใครที่ไม่ทานหมู
อ่า
ได้
นี่แบบนี้นะ
ต้องครับ
เสร็จปุ๊บน้ำจิ้มใส่เข้าไป กุ้งพันอ้อยมีรสชาติเอกลักษณ์ของเขาเองแล้วพอผมเอาแป้งมาใส่มันมีความหนุบของแป้งเข้ามากล้วยแตงกวามะเขือคือนี่รสชาติมันจัดจ้านเลย
ของเขา ครับ
นะมาเจอพริกเข้าไปอีกนิดนึงแล้วอย่างที่พี่นัทว่าเลยกระเทียมตัดรสเลยตึ๊บ
กระเทียมดับกลิ่น แหนมเนืองลองแล้วลองอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้
งั้นเดี๋ยวพี่ให้น้องจ๊อบกับเตชินทานก่อนเดี๋ยวพี่
พี่ ครับ
ได้ครับ
จะขออนุญาตไปดูแลลูกค้าเดี๋ยวพี่มาใหม่
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับพี่เขาจัดเต็มเลยนะพี่นะ
ครับ
ครับพี่นัทเชิญครับพี่
ครับ
กินข้าวละไป คนดีของพี่ คิดนำอีหลี กินข้าวหรือยัง
โอ้ยอิ่ม
เป็นยังไงน้องจ๊อบกับน้องเตชินอร่อยไหมครับ
โอ้ยพี่นัทสุดยอดอ่ะแล้วจะอิ่มเรียบร้อยแล้วครับพี่
อร่อยมากครับ อิ่มมาก
พี่จะพาไปดูสิ่งที่จะดูได้ไม่ตลอดทั้งปีดูได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
เอาละสิครับพี่นัทพูดมาถึงขนาดนี้แล้วอย่ารอช้าครับรีบไปสัมผัสกันเลยดีกว่าแต่ระหว่างเดินทางไปยังสถานที่ที่ว่านั้นที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเราก็มีคำแนะนำดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบเล่นกีฬาถ้าหากเกิดพลาดพลั้งบาดเจ็บขึ้นมาแล้วก็จะมีวิธีการดูแลรักษายังไงกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบและคุณเตชินส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บทางการกีฬาคืออะไรนะครับเราจะแบ่งกว้างๆเป็นส่วนบนและส่วนล่างนะครับในส่วนบนอาจจะมีอาการปวดเรื้อรังบริเวณข้อไหล่ข้อศอกอาจจะมีการฉีกขาดหรือฟกช้ำบริเวณเอ็นได้ในบริเวณส่วนล่างรู้สึกว่าเล่นกีฬามีอาการของข้อเข่าหลวมหรือข้อเท้าหลวมซึ่งกรณีเช่นนี้อาจจะเกิดจากภาวะของเอ็นมีการฉีกขาดการรักษาก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มคือการรักษาแบบผ่าตัดกับรักษาแบบไม่ผ่าตัดการรักษาแบบไม่ผ่าตัดอาจจะมีหลายๆวิธีการเช่นการใช้ยาควบคุมอาการปวดการส่งกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพส่วนการรักษาผ่าตัดณปัจจุบันนี้ที่นิยมคือการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับข้อดีของการผ่าตัดผ่านกล้องคือทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บน้อยแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วผมขอฝากไว้ว่าควรจะหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรึกษาวางแผนการวินิจฉัยและก็การรักษาจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดครับผม
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
โอ้
ล่องแม่น้ำโขง
สุดยอด
ท่องเที่ยว
ครับ
โอ้โห
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่
ซ้ายมือคือ
สปปลาว
ประเทศลาว
นี่สปป.ลาวแล้ว
ขวามือคือเมืองไทยของเรา
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็ถ้าลองเทียบดูนะอย่างฝั่งริมแม่น้ำโขงฝั่งบ้านเราเนี่ยก็จะมีตึกมีอะไรพอสมควร
ครับ
แล้วฝั่งนี้
ฝั่งนั้นเจอต้นไม้เยอะ
นี่คือ ยังเป็นเมืองหลวงใช่ไหมนี่คือเมืองหลวงไหมหรือเป็นปลายหน่อย
อันนี้ห่างจากเมืองหลวงประมาณ39 กิโลเมตรเมืองหลวงอยู่ทิศทางด้านโน้น
ทางด้านเหนือโน้น
ครับ
อ๋อ
อันนี้ถอยลงมาหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามาถึงหนองคายแล้ว
ต้องมานะ
เรามาล่องแม่น้ำโขงกัน
ถูกต้อง
พี่น้อยเป็นคนหนองคายอยู่แล้ว
หนองคายโดยกำเนิด
เด็กๆนี่ลงมาเล่นแม่น้ำโขงไหม
เล่นครับเด็กๆเด็กๆทุกคนต้องเล่นแม่น้ำโขงครับ
ธรรมชาติแม่น้ำโขงเป็นยังไงพี่
แม่น้ำโขงธรรมชาติเขาเนี่ยฮะ คือช่วงฤดูน้ำหลากคือน้ำเยอะนะฮะช่วง ตั้งแต่มิถุนาจนถึงตุลานะน้ำจะเยอะฝนมันตกน้ำเยอะนะฮะไม่ควรเล่นช่วงนั้นควรจะเล่นช่วงน้ำลงน้ำลงก็ช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาจนถึงเมษามันก็จะมีหาดทรายด้วย
ยืนงอยฟังริมลำน้ำโขง
ท่องเที่ยวญี่ปุ่นสุดหรรษา ชมความงามใบไม้เปลี่ยนสี สัมผัสลมหนาวแรกของฤดู แช่ออนเซ็นน้ำแร่ธรรมชาติ ลิ้มรสขาปูยักษ์ สอบถามรายละเอียด Quality Express โทร 02 277 8000 สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้พี่นัทกำลังพาผมและน้องเตชินเดินทางไปยังสถานที่ที่พี่เขาบอกว่าภายใน1ปีสามารถเข้ามาสัมผัสได้แค่ช่วงนี้เท่านั้นครับแต่ระหว่างทางการล่องเรือผมก็สามารถเห็นความงดงามของสายน้ำที่บวกกับวิถีชีวิตริมสองฟากฝั่งสายน้ำแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
นี่อะไรครับ
คือพระธาตุท่าดองหรือพระธาตุกลางน้ำ
โอ้โหเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของน้องชายผมมากเลยเรื่องราวขององค์พระธาตุกลางน้ำเป็นยังไงครับทำไมถึงมาสร้างอยู่ที่กลางน้ำแบบนี้
ชอบ แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ไหลแรงมากก็จะเซาะตามตลิ่งพระธาตุเนี่ยสร้างอยู่วัดอยู่ริมแม่น้ำโขง
ครับ
คราวนี้เซาะไปเซาะไปเรื่อยๆเนี่ยจนพระธาตุเนี่ยล้มลงมา อยู่ในแม่น้ำโขงเมื่อปี 2390 จนอยู่ถึงทุกวันนี้ณปัจจุบันชาวจังหวัดหนองคายก็เคารพเลื่อมใสศรัทธาก็สร้างพระธาตุล่าหนองจำลองขึ้นบนบกให้คนได้มากราบไหว้บูชา
อ่ะ
ซึ่งอยู่ด้านหลัง
ต้องครับ
ส่วนตัวองค์พระธาตุฐานองค์พระธาตุองค์จริงในปัจจุบันนี้เท่ากับอยู่กลางแม่น้ำโขงพอดีเลย
ต้องครับอยู่
นี่คือจัดได้ว่าเป็นโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยซึ่งวันนี้มาแล้วเดี๋ยวคงจะสักการะบูชา
อย่างนี้แล้วเราจะถวาย ดอกไม้ธูปเทียนยังไงอะครับ
เราก็ค่อยๆโน้มตัวลงแล้วก็ลอยดอกบัวลอยน้ำเป็นบูชา
อ๋อ
ครับ
นี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งผมว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งกับการใช้ชีวิตสบายๆอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดหนองคาย
ครับจังหวัดหนองคายครับ
นี่เป็นแค่ตัวอย่างคุณผู้ชมครับผมว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะหาความสุขใส่ตัวเองมันเป็นเรื่องง่ายๆที่จะค่อยๆเสพกับบรรยากาศกับวิถีชีวิตกับเรื่องราวของผู้คนและวัฒนธรรม
ครับ
ครับ
และมันก็เป็นเรื่องง่ายๆอีกเช่นเดียวกันครับที่เราจะเดินทางมาเที่ยวในประเทศของเราเองกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ที่จังหวัดหนองคาย
ส่วนใหญ่ผมจะมาทำงานผมว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็แค่ทำงานอยู่ในตัวเมืองไม่ได้จะมาเที่ยวมาสัมผัสความเป็นอยู่ของคนหนองคายอะไรมากนะแต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วพอมาได้มาพี่จ๊อบเนี่ยโอ้รู้สึกว่า ถึงหนองคายจริง
สัปดาห์หน้ายังไม่หมดครับยังอยู่ละแวกจังหวัดหนองคายสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชีย
โรงแรมรอยัลนาคาราจังหวัดหนองคายครับ
แดงแหนมเนืองและสุดท้ายอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจีปวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่
โคลัมเบียและจิบ
ครับสวัสดี
นะครับที่พาพวกเรา ถึงแบบถึงจริงๆกับ
ยินดีอย่างยิ่งครับ
จังหวัดหนองคายผมจะเล่นน้ำพี่นัทเล่นกับผมไหมครับ
เชิญครับ
ถ้าอย่างนั้นผมสองคนไปเลยนะครับพี่
เชิญ
เชิญ
ครับการรับประทานอาหารคือการเติมพลังให้กับร่างกายเมื่อร่างกายพร้อมแล้วก็ควรเติมสารอาหารให้กับสมองควบคู่ไปด้วยเพื่อสมองปลอดโปร่งจะได้มีแรงสนุกสนานกับการเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างเต็มที่จริงไหมครับจริงไหมครับ
เยี่ยมอ่ะ
แรงไหม จากใจนะ เตชิน
ครับ
เหมือนเราแข่งเดินสามขากันไงก็ไม่รู้อะ
เขา
เตชินช่วยเดินห่างเราหน่อยได้ป่ะ
บอกให้เดินที่ชิด
คือใกล้ๆกันเฉยๆ
เสี้ยวนาทีก็มี เฮ้ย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 อย่าเหยียบหัวใจผมครับนี่
เอ้ย
รุนแรงใจร้ายโหดร้ายอ่ะ